สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแชร์วิธีการ Copy เว็บไซต์ช่องหรือว่า Copy Link ช่องของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทำ YouTube นะคะ เวลาที่เราสมัคร Google AdSense เพื่อเปิดสร้างรายได้นะคะ เขาก็จะมีให้ใส่เว็บไซต์ช่องนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเว็บไซต์ช่องของเราอยู่ตรงไหน และเราสามารถ Copy เว็บไซต์ช่องไปวางได้ด้วยวิธีการไหนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแชร์ให้ชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ให้ช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ
วิธีดูเว็บไซต์ช่อง YouTube แล้วก็วิธี Copy วางหรือแชร์เว็บไซต์ช่อง YouTube นะคะทำได้ง่ายๆไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป YouTube นะคะ จากนั้นให้กดไปที่โปรไฟล์ช่องของเราค่ะ เมื่อกดมาที่โปรไฟล์ช่องแล้วนะคะ ให้เรากดไปตรงหน้าช่องของเราได้เลยนะคะจากนั้นกดไปที่รูปดินสอค่ะ เมื่อกดมาที่รูปดินสอนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตบรรทัดที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น URL ช่องนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ช่องของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่สมัคร Google AdSense แล้วระบบนะคะให้เราพิมพ์เว็บไซต์ช่องลงไปนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดคัดลอกนะคะ กดตรงรูปสี่เหลี่ยมซ้อนๆกันตรงนี้นะคะปึ๊บพอกดปุ๊บจะขึ้นว่าคัดลอกแล้วนะคะ สามารถกดคัดลอกแล้วนำไปวางได้เลยนะคะหนึ่งวิธีสำหรับการดูเว็บไซต์ช่องก็คือแบบนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะคัดลอกวางหรือว่าจะพิมพ์ตามก็สามารถทำได้เลย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือคัดลอกและวางนะคะเพื่อความแม่นยำเนาะสำหรับวิธีการดูเว็บไซต์ช่องอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ช่องเราแบบนี้ปุ๊บ จากนั้นเราจะสังเกตมุมบนด้านขวานะคะ ทุกคนจะเห็นเป็นจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปเมื่อเรากดเข้ามาปุ๊บ จะมีคำว่าแชร์ ให้เรากดตรงคำว่าแชร์นะคะ ต่อมาจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ให้เรากดคัดลอกลิงก์นะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดคัดลอกลิงก์หรือว่าเว็บไซต์ของ YouTube ได้เช่นกันนะคะ เวลาที่เราจะนำไปวางนะคะ หรือว่าส่งให้เพื่อนก็สามารถนำไปวางได้เลย เช่น แอดจะส่งแบบนี้นะคะ ปึ๊บ จิ้ม1ครั้งนะคะ แล้วกดวาง เว็บไซต์ช่อง YouTube ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็กดส่งได้เลย หรือว่าเราต้องการพิมพ์นะคะ เราก็กดไปที่จุด3จุด กดแชร์ คัดลอก จากนั้นเราก็นำมาพิมพ์ได้เลยนะคะ ติ๊ก1ครั้งแล้วกดวางนี่นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทำได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์สอบถามมานะคะว่าเว็บไซต์ช่อง YouTube นั้นดูตรงไหนนะคะ ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุด3จุดแชร์ คัดลอก แล้วก็วาง หรือว่าจะเป็นเข้ามาที่หน้ารูปโปรไฟล์ช่อง และจิ้มไปที่รูปดินสอตรงนี้นะคะ แล้วจะเห็นคำว่า URL ช่อง ซึ่งตรงนี้ก็คือเว็บไซต์ช่องของเรานั่นเองนะคะ กดตรงสี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้อาจจะขึ้นว่าคัดลอกแล้ว ตรงนี้สามารถนำไปวางหรือพิมพ์ได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับพี่ๆที่ถามมานะคะ คลิปนี้ก็ได้นำคำตอบมาให้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Chutinan Channel ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางของการติดตามก็คือช่องนานาสตอรี่ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะมาตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ